ต่อมานะครับเราจะแนะนำวิธีการสร้างแล้วก็การตั้งค่ารายวิชาใน Microsoft Teams นะครับทำอย่างไรนะครับ เริ่มต้นก็คือว่าให้อาจารย์ sign in ที่ office.com ได้เลยนะครับ ใส่ username ครับ คลิก next เลือก work or school account นะครับ ใส่รหัสผ่าน ถ้าเป็นเครื่องส่วนตัวนะครับ แนะนำให้กด yes ได้เลย แต่ถ้าเป็นเครื่องส่วนรวมแนะนำให้กด no นะครับ หลังจากที่อาจารย์ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ ที่เป็น Office 365 มันจะเก็บรวบรวมโปรแกรมต่างๆ ที่อาจารย์คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint ก็ดีนะครับ โปรแกรมพวกนี้นะครับ อาจารย์สามารถใช้งานผ่านออนไลน์ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าไฟล์งานของอาจารย์นั้นจะหายไปเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของการสร้างรายวิชาใน Microsoft Teams กันดีกว่านะครับ ให้อาจารย์คลิกที่ไอคอน Team ครับ แบบนี้ สำหรับอาจารย์บางท่านนะครับที่ยังไม่เคยเข้าใช้งานนะครับ จะไม่มีรายวิชาขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้อาจารย์คลิกที่ปุ่ม เข้าร่วมนะครับ หรือสร้างทีมก่อนนะฮะ ปุ่มเข้าร่วมหรือสร้างทีมก่อน นะครับ สำหรับอาจารย์ที่ยังไม่เคยเข้าใช้งานนะครับ สิ่งที่เห็นเป็นอันดับแรกจะเป็น 2 ไอคอนนี้ครับ 2 บล็อกนี้เท่านั้นนะครับ ที่อาจารย์จะเห็นนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คลิกที่สร้างทีม นะครับ คลิกที่สร้างทีม เลือกทีมแบบ ชั้นเรียน หรือคลาส ใส่ชื่อรายวิชา คำอธิบาย ถ้ามีก็สามารถที่ใส่ได้เลย แต่ถ้าไม่มีไม่จำเป็นต้องระบุก็ได้นะครับ หลังจากตั้งชื่อของรายวิชาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้อาจารย์คลิกถัดไป เพิ่มบุคคลลงในรายวิชานี้นะครับ อาจารย์ยังไม่ต้องเพิ่มนะครับเพราะว่าอาจารย์จะต้องใช้วิธีการแจกโค้ดให้กับนิสิตเพื่อเข้าเรียนนะครับจะสะดวกกว่าหากกรณีนี้อาจารย์ต้องการเพิ่มนะครับเพิ่มได้อย่างไรอาจารย์จะต้องรู้ อีเมลของนิสิตทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กรอกทีละคนนะครับ กดข้ามนะครับถ้ามันยังไม่กรอกเราต้องใช้โค้ดนะครับในการเข้าถึง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหน้าต่างจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับตัว Microsoft Teams ที่อาจารย์สร้างขึ้นนะครับ การตั้งค่านะครับการตั้งค่าตัว Microsoft Teams นะครับอาจารย์สามารถที่จะเปลี่ยนภาษาก็ได้นะครับวิธีการเปลี่ยนภาษานั้นจะเปลี่ยนอย่างไรให้อาจารย์สังเกตที่ไอคอนรูปเรานะครับมุมขวาบนนะครับแบบนี้ นะครับให้อาจารย์คลิกที่ไอคอนของเราเอง นะฮะเราเลือกการตั้งค่าหรือ Setting นั่นเอง นะครับรูปแบบการตั้งค่านะครับจะมีรูปแบบด้วยกันทั้งหมดนะครับ4อันทั่วไปความเป็นส่วนตัวการแจ้งเตือนและการโทรนะครับแต่เราจะแนะนำในเรื่องของการตั้งค่าทั่วไปนะครับทำอย่างไร ก็แค่คลิกที่ทั่วไปเท่านั้นเองนะครับเลือกรูปแบบ ที่เป็นทีม นะครับได้แบบนี้เลยนะครับว่าอาจารย์ต้องการทีมแบบไหนนะฮะเป็นค่าเริ่มต้นสีเข้มไหมหรือความคมชัดสูงส่วนเค้าโครงนั้นอยากได้เป็นแบบเส้นตารางหรือรายการก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับภาษา หากอาจารย์ท่านใดถนัดภาษาใดๆนะครับก็หรือภาษาอังกฤษก็ดีนะครับอาจารย์สามารถเลือกภาษาได้จากส่วนนี้นะครับ ในที่นี้ขออนุญาตเลือกเป็นภาษาไทยเอาไว้อยู่แล้วนะครับเพื่อที่สะดวกในการใช้งานนะครับ